สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงมีนาพารีวิวปัตตาเลี่ยนใช้ดีที่สุดนะคะ 6 อันดับนะคะ กันขอบที่น่าใช้ที่สุดในปี 2022 นะคะทุกคน อันดับที่ 6 นะคะ ได้แก่ตัวเคเหมย5017 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ช่างนะคะ นิยมใช้มากนะคะ ทุกคนตัวนี้นะ แบตของเขานะคะอยู่ที่ 60 นาทีนะคะ การใช้งานอาจจะทำให้มีความน่ารำคาญใจก็คือต้องชาร์จแบตตลอดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟันแบบนี้เลยค่ะทุกคน P700 ตรงนี้นะคะ ก็ยกระดับมาอีกนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ชาร์จนะคะ ใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งไปเลยค่ะ ตัวนี้นะ รอบการใช้งานของเขานะอยู่ที่ 7,200 รอบค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นกระบอกแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะก็เก็บเสียงได้ดีนะคะ ก็แตกต่างจากตัว 507 นะคะ เสียงของเขาก็จะมีความดังนิดนึงนะ แต่ตัวนี้นะคะรอบการใช้งานของเขานะอยู่ที่ 7,000 รอบก็จะเสียงเงียบ แรงนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็สามารถที่จะกันขอบเก็บขอบนะคะ หรือใช้หวีในการขึ้นทรงได้เลยนะ หรือถ้าใครนะคะที่จะตัดทรงนักเรียนทรงทหารนะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตัดไถขาวได้เลยนะ หรือปรงผมก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ เป็นตัวกันขอบที่น่าใช้ที่สุดนะคะ และมาแรงที่สุดในปีนี้เลยนะคะ ทุกคน ฟันตัวนี้ก็จะเป็นฟันลับคมจากโรงงานนะคะ และการใช้งานของ JRL ตัวกันขอบตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งไปเลยค่ะ ตัวนี้นะการจับนะคะ จับได้ถนัดมือสุดๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟัน JRL แบบนี้เลยค่ะ รูปทรงนะคะ จับได้ถนัดมือมากๆเลยค่ะ ทุกคน เป็นตัวทรงกระบอกนะคะ และก็ไม่ลื่นมือแน่นอนนะคะ เป็นการล็อกอย่างดีเลยค่ะ และการเปิดนะคะ ปุ่มเปิดเขาก็จะเป็นข้างๆให้เราเลยค่ะ ทุกคน การเปิดนะคะ รอบตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 7,200 รอบนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บขอบกันขอบนะคะโกนหนวดนะ และก็สามารถที่จะลองหวีแล้วก็ขึ้นทรงได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันขอบนะคะ ไม่ใช่ตัวตัดนะคะ ตัวนี้ก็จะย่อส่วนมาจาก M10 นะทุกคนนะ ตัวนี้นะคะจากการใช้งานนะคะ จริงนะใช้ได้ดีมากนะ เวลาที่เราจะตัดขาวเราจะไล่เฟดนะคะ เก็บงานขาวเนี่ยตัวนี้ก็เอาอยู่เลยนะคะ ทุกคน และก็สามารถที่จะใช้หวีใหญ่ในการลองหวีนะคะ ขึ้นทรงได้เลยนะ และก็สามารถที่จะตัดผมเด็กนะคะ ทรงทหาร ทรงตำรวจนะคะหรือปรงผมนะ ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ และการใช้งานของเขานะอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งไปเลยนะคะ ทุกคน รอบของเขานะอยู่ที่ 7,200 รอบค่ะทุกคน นี่นะคะ เรามาฟังเสียงกันเลยค่ะ โอ้เสียงแรงอึดมากๆนะคะเหมาะมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นช่างผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการตัดนะคะหรือเก็บขอบหรือเหลี่ยมนะคะตัวนี้ก็เอาอยู่เลยนะและตัวนี้นะคะก็ไม่มีฟันรองแถมมาให้เรานะคะสำหรับตัวกันขอบเนี่ยเวลาที่ฟันรองแถมมาก็ตามนะคะช่างส่วนใหญ่นะก็จะไม่ใช้เป็นตัวฟันรองสักเท่าไหร่นะเขาก็เลยไม่ค่อยแถมเป็นตัวฟันรองให้เราฟันเขานะก็จะเขียนเป็นเมโชอย่างนี้เลยค่ะและก็จะเป็นตัวสีเงินตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยค่ะรอบการใช้งานของเขานะอยู่ที่ 7,200 รอบนะคะและการใช้งานของเขานะใช้งานได้ถึง2ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะเป็นฟันตัวทีนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้หวีใหญ่ในการเก็บนะคะเปิดทรงได้เลยนะคะกันขอบนะคะหรือตัดผมเนี่ยจบในตัวเดียวเลยนะแต่ตัวนี้ก็ไม่มีฟันรองให้เหมือนกันเลยค่ะทุกคนใช้ดีมากๆนะคะจับได้ถนัดมือนะคะก็สามารถที่จะโกนหนวดนะคะแต่งหนวดหรือว่าปงผมเนี่ยตัวนี้ก็กินขาวเหมือนกันนะคะเวลากินเนี่ยไม่สะดุดกันขอบ5017นะคะเวลาที่เราแต่งฟันแล้วเนี่ยการที่เราไถขาวเนี่ยมันก็จะไม่ลื่นมันจะมีสะดุดนิดนึงนะสำหรับ5017นะคะอันดับที่1นะคะก็คือตัวเมโช M1 นะคะทุกคนปรับได้ถึง2รอบเลยค่ะก็จะมีรอบนะคะ 6,000 รอบถึง 6,500 รอบนะคะในตัวเลยและการใช้งานของเขานะใช้งานได้ถึง2ชั่วโมงค่ะทุกคนและการชาร์จนะคะเขาจะมี fast charge ให้เราด้วยนะการชาร์จนะคะชาร์จ1ชั่วโมงนะคะเต็มถึง2ชั่วโมงไปเลยนะตัวนี้นะคะก็จะแถมเป็นฟันรองให้เราด้วยนะจับได้ถนัดมือมากนะไซส์แบบมินินะคะทุกคนน้ำหนักคือไม่หนักเลยค่ะทุกคนจับได้ถนัดมือมากๆนะคะและเรานะคะมาฟังเสียงกันเลยนะ 6,000 รอบนะคะทุกคน 6,000 รอบอยู่ตรงนี้เลยค่ะเสียงก็ประมาณนี้นะคะและถ้า 6,500 รอบนะ นี่นะคะเสียงเขาก็จะเต็มอิ่มเลยค่ะแรงมากๆนะตัวนี้นะคะช่างมีนาก็จัดให้เขาเป็นอันดับที่1นะคะ6อันดับนี้นะคะก็สามารถที่จะซื้อใช้ได้เลยนะใครที่เป็นช่างมือใหม่นะคะที่อยากได้นะคะตัวกันขอบนะคะดีๆเจ๋งๆนะคะแบบใช้งานนานๆยาวๆนะคะจนเปิดร้านเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นะคะ6อันดับตัวนี้ได้เลยนะและถ้าใครนะคะที่เป็นมืออาชีพเนี่ยอยากจะหากันขอบนะคะแบบคมๆนะคะเจ๋งๆอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเลือกใช้ใน6อันดับนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบรีวิวแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะและกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างมีนานะคะและเป็นกำลังใจให้ช่างมีนานะคะทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็มาจัดอันดับนะคะ6อันดับปัตตาเลี่ยนนะคะกันขอบนะคะที่ใช้ดีที่สุดในปีนี้เลยค่ะทุกคน